สวัสดีครับ ผมชื่อธนวัฒน์นามสกุลกัลยาณศักดิ์นะครับ ชื่อเล่นชื่อปักครับทำอาชีพเป็น Messenger ครับ อ่อนเพลียง่ายครับ นอนนอนน้อยอะไรอย่างเงี้ยครับ เวลาตื่นมาทำงานก็จะอ่อนเพลีย จะต้องใช้แรงใช้สมองในการคิดจะเจอรถติดทางไหนบ้าง ก็จะมีเรื่องเวลามีเซ็กกับแฟนอะไรอย่างเงี้ยครับ ก็คือจะเสร็จภารกิจไว กินหนักนะครับ กินเย็นวันศุกร์เงี้ยครับ ก็ไปกินกับพวกพี่ๆอะไรอย่างเงี้ยครับ ส่วนมากก็จะยันเช้าอะไรอย่างเงี้ยครับ ต้องมีแน่นอนเพราะว่าพอเวลากินแล้ว พอเรานอนน้อยอย่างเงี้ยครับพอตื่นเช้ามาก็จะเกิดอาการแฮงก์นะครับ เล่น Facebook นะครับที่ไปเจอโฆษณาผลิตภัณฑ์เป็นอาหารเสริมครับน้าเน็กกับดีเจภูมิเขาแนะนำในรายการของเขา ความแข็งแรงขึ้นสมองก็คือไม่ค่อยเบลอจะ alert ขึ้นอะไรอย่างเงี้ยครับ จะไม่ค่อยหน่วงเรื่องมีเซ็กกับแฟนอะไรอย่างเงี้ยครับโอเคขึ้น แฟนผมเขาก็ทักอยู่ว่าเออเธอไปทำอะไรมาทำไมดูแข็งแรงจังทำไมดูมีกำลังเยอะขึ้น ใช้มันอึดจริงทนจริง ผมเลยมาบอกต่อ
MUNZ มีจำหน่ายแล้วที่เซเว่นอีเลฟเว่น <laughs> ต้องรีบไปซื้อแล้ว